โอเคฮะ ก็มารีวิวเบจิโต้นะผม ถูกป่าวะ โอ้ย จะรับอะไรเนี่ย โอเคฮะ <coughs> เบจิโต้ จากเรื่องดราก้อนบอลนะฮะ คือ ตัวหลักคือโกคูครับผม ตัวรองคือเบจิต้าฮะ ก็ถ้าไม่มีสองคนนี้ก็ แล้วก็ถ้าไม่มีโปโตล่าก็ไม่มีเบจิโต้ครับผม เบจิโต้ ครับเบจิโต้เบจิโต้ใช่เบจิโต้ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ที่หลงทางตามสโลมานะครับผม ก็ หลงทางตามสโล โอเคครับผม เราจะได้เบจิโต้นั้นเราต้องมีโปโตล่าก่อนครับ โปโตล่าหาจากไหน หาจากออฟครับผม นี่เลยฮะ นี่ฮะ หลายคนอาจจะเก็บชิ้นส่วนหรือว่าเก็บซื้อเพชรนะฮะ ผมสำหรับผมซื้อเพชรไป เราจะทำเบจิโต้ได้ เราต้องมีโกคูครับผม สองฮะ เบจิต้าฮะ โปโตล่าครับผม ข้างซ้ายใช่ ข้างซ้ายนะครับผม ใส่ของ โกคูฮะ ข้างขวาครับผมใส่ของ เบจิต้าครับผม โอเคฮะ เราไปเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่า โอเคครับผม ก็มาต่อกันเลยฮะ ผมเก็บตังค์คนละ คุณเห็นอะไรด้านหลังผมปะ อยากรีวิวนะ แต่ผมไม่รู้ตัวมันนะ โอเคครับผม ซึ่งตัวแรกฮะ เบจิต้าวางเบจิต้าก่อนนะครับผม แล้วก็วางโกคูนะฮะ ซึ่ง ผมได้ยินมาว่า <coughs> สมมติว่า เบจิต้าคุณ เวล 30 หรือเวล 40 ให้คุณวางก่อนครับผม แล้วคุณมีโกคูอยู่เวล 80 นะฮะ ให้วางตัวที่2ฮะ <coughs> เพื่อมันจะเป็นเลเวล 80 ใช่ฮะ <coughs> มันจะเอาเลเวลตัวที่2มารวมมา ไม่ใช่มารวมดิ เป็นฮะ เป็นเลเวลเลย ใช่ป่าวะ ใช่แหละ เจ้าเนาะ อ่ะ สมมติว่าผมมีโกคูอยู่เวล 80 วางเบต้า อันนี้คือตัวที่ผมวางเบต้าก่อนนะฮะ เวล 80 ผมวางเบต้าผมเวจิต้าผมเวล 20 คุณต้องวางตัวที่ เวลน้อยที่สุดก่อนนะ แล้วค่อยเอาอีกตัวเป็นเวลสูงสุด โอเคฮะ มาเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่า
Hello there.
อุ้ยมันมาแล้ว โอเค อัพขั้นแรกครับผม เพิ่ม damage อยู่ที่2เพิ่ม damage อยู่ที่ 5,000 ฮะ วงอยู่ที่ 5 ไม่เพิ่ม cooldown ในการตีครับผม 2,500 ฮะ อัพไปแล้วฮะ รอดไหมเนี่ย ดูทรงไม่รอดว่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาตฮะ อุ้ย อัพแบบไม่คิดด้วยนะ โอเคฮะ อัพขั้น2ครับผม เพิ่ม damage อยู่ที่ 6,265 damage cooldown ในการตีเป็น0นะครับผม เพิ่มเป็น0เพิ่มระยะที่5ฮะ 3,500ครับผม อัพไปฮะ ตีอยู่ที่ 13,485 ครับผม โอเคฮะ รู้สึกเหมือนรีบไป รีบไปเลย เพิ่ม วงในการตีครับผม 48 เพิ่ม cooldown ในการตีครับผม 2 เพิ่ม damage 6,802 นะฮะ อ่านว่าอ่านว่าอะไรวะ โอเคครับผม 4,000 ฮะ เปลี่ยนร่างครับผม ใช้เป็น อะไรสักอย่างฮะ รวม2มือเป็น มีดาบ ใช่ปะมีดาบไม่ดาบไม่ดาบ โอเคฮะ รีวิวกันต่อเลย ซึ่งอัพขั้นต่อไปครับผม เพิ่มวงเป็น0นะฮะ เราในการตีเพิ่มเป็น0นะฮะ จะรีบไปไหนวะเนี่ย damage อยู่ที่ 5,307 นะครับ 70 นะครับผม ราคาอัพอยู่ที่ 2,500 2,250 รู้สึกว่ามันจะไม่เปลี่ยน skill นะ แต่ตอนนั้นผมอัพเต็มไปแล้วนะพอดีรีบ โอเคครับผม อัพขั้นต่อไปฮะ เพิ่มวงอยู่ที่0นะครับผม ลด cooldown ตี0ฮะ เพิ่ม damage อยู่ที่ 7,876 damage ครับผม เอาไปฮะ 6,250 <coughs> damage อยู่ที่ 33,530 35อะไรวะ 533 นะครับผม โอเคฮะ เอาขั้นต่อไปเลยครับ อยู่ที่ 185,000 นะฮะ เอาไปเลยครับผมทั้งผมพอวะ คิดว่าผมรวยมาก มันก็จะเป็นการแบบว่ายิง ระเบิดออกไปนะฮะ ลูกบอลระเบิดบิ๊กแบงปะน่าจะบิ๊กแบงแหละบิ๊กแบงแหละถูกแล้ว โอเคครับผมพับเออร์บินฮะ พับไม่เป็นครับต้องพับเป็นนี้ให้เขาทำกัน <laughs> damage สูงสุดครับผม 530,200ฮะ ถือว่าแรงมากแล้วครับผม ยิงกลายเป็นลูกบอลระเบิดครับผม Big Bang Attack Big Bang Attack นั่นแหละฮะ ดูทรงรีบเนาะดูทรงรีบมาก โอเคฮะ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายวิ